กระทะร้อน สุกี้ ต่างกันยังไง อันนี้แพงกว่าหนึ่งบาท น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มเกาหลีสุกี้ เดาอันนี้ไป นี่เราก็ได้น้ำจิ้มสุกี้มาแล้ว แล้วเราก็มีหมูอยู่ที่บ้าน แล้วเราก็ต้องหาไข่ หาไข่กัน อาบอกว่าไข่จะต้องซื้อ ซี พี อ่ะ ไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะ หาไข่ ซี พี ไม่เจอ ไข่ ซี พี อยู่ไหน หาไข่ ซี พี ไอ หมูกินไม่หมดหรอก เดี๋ยวจะถามเจ๊ก่อนแพงไหมไหม ได้ไข่ไก่มาแล้ว ได้ซอสมาแล้ว ที่ทำไมไม่ไปกับมุกอะสรุปเจ๊บอกว่าไข่มันก็เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าต้องเลือกไข่ แต่เจ๊ก็บอกว่าเอาไม่แตะก็พอ โอเค
เหมือนกันแหละ
ได้น้ำจิ้มแหละ
รูดหรือสแกนบัตรสมาชิก The One Card หากไม่ได้นำบัตรสมาชิกมา ท่านสามารถกดหมายเลขโทรศัพท์แทน สแกนสินค้า
นี่เราเสียค่า ไข่กับน้ำจิ้ม หกสิบเก้าบาท
เก้าสิบหก
เก้าสิบหกบาท แค่นี้มันเลอะ ล้างก่อนละกัน มีอีก
เอ้ย พอละ แต่แบบว่าต้องหา
ซาวข้าวฮู้ฮู้
อ๋อหั่นไส้กรอกหน่อยได้ไหม
ล้างน้ำใช่ไหม เห็นเห็นมุกเลย เอาเอง นี่นะคะพ่อปอสวัสดีค่ะ อี พี หนึ่งมันมีคำข้าว เอาอย่างเนี่ย เอาแล้วมั้ง
กินข้าวสองรอบก็พอละ
แล้วก็นี่ค่ะ
ไหนดูดิ จะได้กินไหมนั่นน่ะ ไหนน้ำนู่น
มาก่อน นิ้วชี้คือไหนโอชี้
นิ้วชี้มือเสือกยาวด้วยดิ
ที่มันไม่ถึงข้อมันครึ่งเดียว
ไหนดูดิ อ่ะมาดูก่อนก็บอกว่าข้าวมันเยอะไหมพอแล้ว
ไม่เยอะ ขอแล้ว นี่นะคะเราได้แล้ว ข้าว หุงข้าวเป็นนี่เราก็แค่กดแต่ห้าม ลืมกดเพราะว่าจะอดกิน อันนี้นะคะเราจะทำหมู ซุกี้ something เย่หมูได้มาจากหมูกระทะ ที่ยังไม่มันยังมันยังแข็งอยู่อ่ะจริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาก็นี่
อันนี้มันทำได้เลยไหมหรือต้องรอข้าวก่อน
ไม่ร้อนไม่ร้อน
โอเคพาไปทำข้าวกัน
กดเลยได้ไหมข้าว
แกะหมู
หมูพร้อมทำน่ะ
หมูวันนี้เป็นหมูสามชั้น แล้วใช้เตาเชฟรอน
นะ
มีสู้ๆครับ
แล้วก็อย่าเพิ่งไอ้นั่นแกะอะไรทุกอย่างเปิดให้พร้อม
เฮ้ยมุกตอกไข่ไว้ดีกว่า ใช้ถ้วยให้เป็นประโยชน์ หมูมาแล้ว
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่
โอ้หมูแข็งกระโดกเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันไปยีได้ร้อน
วันนี้เราได้ น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ไข่ A E X A ใช้ไข่สองฟองนะคะน้องมี
อ่า
โอ้ตอกไข่ไม่เป็น มามา คือเซ็ต ไข่หกหมดแล้วอดแดกอ้าวไข่แตก ไปทานนะคะ หลังจากที่ไม่ตอกไข่มานานมาก เย้ เปิดไข่ไม่ลง โอเคเจ๊มุกพร้อมแล้ว
เก็บไข่ก่อนเปิดฝาไว้ก่อนไหม
เก็บไข่ เก็บไข่ก่อน
วางนี่
ไว้ฝาซอส
เออวางข้าง
เรียบร้อย
ไม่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 วางข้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 าง
วันนี้เจ๊บอกว่าไม่ต้องลงน้ำมัน พร้อมแล้ว อะไรกินไหม รอ เฮ้ย เราต้องใส่ไข่ก่อนหรือว่าต้องใส่น้ำจิ้มก่อน
ไม่รู้มุกทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวซื้อมาแล้วจ้ะ ต้อง อ้าว ไฟดับ ต้องใส่หมูก่อน แต่วันนี้ไม่ต้องใส่น้ำมัน เพราะเรากินหมู สามชั้น เสียไหมเนี่ย
เปิดไฟแรงหน่อยให้กระทะมันแรงเอ้ยกระทะมันร้อนแรงไป แรง เบาไปเพิ่มอีกพอ ใส่หมูลงไปเลย
กำลังใจเยอะมากจี้ใส่หมูไปเลย หมูหมดเลยอ่ะ
อืม
มุกลืมเมื่อกี้ไม่หมดแน่เลย เจ๊มุกลดหน่อยได้ไหม
นิดเดียวนิดเดียว
มุกกลัว
ไม่ไม่ถ้ารสใบหมูมันจะเหม็นหืน
หมูเป็นน้ำแข็งอยู่ จะรอดใช่ไหมทุกคน ไม่เป็นไรมันก็จะมีแบบว่าแข็งๆบ้างนิ่มๆบ้าง คน ไม่ไม่ถ่ายวิดีโอเร็ว
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ไม่ถ่ายวิดีโอ
อย่าคนเยอะเดี๋ยวไข่มันไม่สวยแล้วไอ้นั่นมันเข้าไป
ไม่ถ่ายวิดีโอเร็ว
อย่าคนอย่าคน
พอแล้ว อ๋อ ถ้าไข่ดาวเย้
ไหนไข่ดาว
พอแล้วเจ๊มุกว่าเราไม่ได้กิน
แล้วก็ทำให้มันเป็นก้อนเสร็จแล้วก็
เนี่ยก่อนแหละ เอาขึ้นเลยลืมจาน
พอแล้วเหรอ
เอาแล้วเจ๊
ไม่ไม่พริกหน่อยเหรอ
เอาหน้าดู ดูเซ็ตไม่เป็นไรผมกินเอง เจ๊พอแล้ว ลงไป
อื้อหือมุก
เย้ มึงว่ายากไปเหรอ
โอ้ยข้าวใกล้แล้วข้าวใกล้แล้วเห็นไหมพอดี
ปิ๊งปิ๊ง อันนี้ขอเสนอเป็นเมนูเมนูแล้ว
ข้าวใกล้แล้ว
เดี๋ยวเราลาข้าวกันนะคะทุกคน ข้าวได้แล้วอึ๊บอู้ข้าวเยอะมากเลยอะอะไรเลยจ้า ข้าวเล็กไปอะ ได้แล้วจ้า สำหรับวันนี้ให้สิบเต็มสิบละกันเพราะว่าเรายังไม่มีเบส แล้ววันนี้เหลือ รู้ว่าหมูเยอะเกินไป ทิ้ง เจ๊บอกว่าเก็บไม่ได้แล้ว ดังทิ้ง ล้างจานก่อนแล้วก็ทิ้งนะจ๊ะ ล้างจาน นี่เราอยู่กันที่เซเว่นเราขาดวัตถุดิบในการทำอาหาร
เอาไปกินพรุ่งนี้ดีกว่ามุกมุก
ว่าอันนี้ มันต้องเป็นกี่โยเกิร์ต
ใช่ของหมูต้องกรีดนะ
อันนี้
กรีดสุด
ยังไม่เสร็จนะคะ ได้ดา ล้างก่อนหรือค่อยตัดหรือละตัดก่อนค่อยล้าง ดาดา นี่ก็คืออะไรมันทำ นี่ต้องปอกกล้วยด้วยไปเอากล้วยก่อน Game over ไม่มีกล้วยมีแต่สตรอเบอรี่ ใช้ช่องฟีดแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาปั่นกัน